สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องเอยนะคะ ตอนนี้คุณครูก็ได้จัดเตรียมขนมเค็กนะคะ แล้วก็ขนมให้น้องเอยนะคะ เพื่อที่ให้น้องเอยแจกเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ได้ทานกับเพื่อนๆนะคะ ขอขอบพระคุณ FC ใจบุญหลายๆท่านนะคะ ที่ได้ส่งของเล่นเสื้อผ้ามาให้น้องเอิงเอยนะคะ แล้วก็ได้สมทบทุนนะคะ ให้น้องเอยได้ซื้อขนมเค็ก นม แล้วก็ขนมอื่นๆหลายๆอย่างนะคะ เพื่อจัดงานวันเกิดในวันนี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ปีนี้น้องเอยอายุได้ 4 ขวบนะคะ ปีนี้ก็จัดงานวันเกิดเป็นครั้งแรกเลยนะคะ แกก็จะดีใจนิดหน่อยนะคะ เด็กเห็นขนมเค็กแล้วก็จะตื่นเต้นนะคะ ตอนนี้คุณครูก็ได้เริ่มให้น้องเอยแจกนมและขนมแล้วนะคะ ก็ขอขอบพระคุณ FC ใจบุญหลายๆท่านนะคะ ที่ให้ความเมตตาและเอ็นดูน้องเอิงเอยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ